อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
เรายกเลิกคืนนี้กลับไปนอนโตเกียวเร็วขึ้นเพราะพายุลมแรงดูดิขึ้นตัวเร็วมากอ่ะ
ระหว่างทางเจอโคเมดะคอฟฟี่ กาแฟก่อนเดินทาง
จะเจอพายุเข้า
ทำไมพูดภาษาไทยได้ครับ
อ๋อผมมีแฟนคนไทย
เอาเป็นแฟนคนไทย เจอร้านโรเจอร์ของฮาลาลอาหารฮาลาลขนมฮาลาลนี่ไปลอง โอ้โห
เออ
แข็งโป๊กเลย ตัวเนี้ยอร่อยสุด แต่อันนี้มันจะดูแขกๆหน่อยเนาะ เดินมาอยู่ดีๆ มาเจอร้านฮาลาลราเมงเฉย
ฮาริเกน
เอา Hurricane for tomorrow เดี๋ยวแม่ไป check out ก่อนทำ refund ใช่ไหม
ก็คือเรายกเลิกเขาเพราะว่าพายุไงเราก็เลยต้องกลับก่อน
เราแค่บอกว่าเราจะ refund เพราะพายุเขาคืนเงินเต็มทุกบาททุกสตางค์ทุกเยนนู่นสองคนนั่นคืออะไร องุ่นชายมัสกัตซื้อมา4พวงเหลือ2พวงครึ่งยังไม่ทันจะไปถึงโตเกียวเลยอร่อยไหม เคี้ยวกันตุ้ยเลยสมบัติล้ำค่าของบ้านองุ่นชายมัสกัต แบกกันเข้าไป อันนี้พร้อมไหมลูก
พร้อมกินองุ่น
พร้อมกินองุ่นอันนี้พร้อมกินองุ่นไหมครับ
พร้อมครับ
จอยครับล้มฮะสัมภาระเรา
เยอะมากเลยค่ะ นั่นไงเนี่ยน้องหน้าต่างนะคะ
โอ้นู่นเห็นไหมน้องเขามองใบใบเลยเห็นไหมจากกระเป๋าใหญ่2ใบมันงอกเราก็เดินทางหนีพายุกันไปพายุเข้าพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยัง safe อยู่พวกเราไปโตเกียวกันไปพร้อมบ้าง
พร้อมกินองุ่นมากกว่า
องุ่นมากกว่า
เย้ย
อันนี้พร้อมไปโตเกียวยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับระหว่างทางเจอโคเมดะคอฟฟี่กองทัพต้องเดินด้วยกาแฟลูกเล็กเด็กแดงไปหมด
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อ๋อเปิดตั้งแต่7 โมงร้านนี้ถึง5 ทุ่มเลย ร้านนี้ toast อร่อยนะครับ
โคเมดะ สั่งคาเฟ่โอเล่กับ
นี่มีลูกอมโอเล่ด้วยเหรอ
โคเมดะเบรด
นี่คือหน่วยไข่ต้ม อยู่ที่บ้านช่วยคุณยายปอกไข่ทำไข่พะโล้ป่ะใช่ไหม
ช่วยค่ะ
นี่คนนี้
หนูช่วยปอกไข่หนูชอบ
ทานไข่ที่เป็นล้าว นี่แล้วตามสายโคเมดะหนังสือมีให้ยิ้มมาอ่านใช่ป่ะแต่ที่ฮาคือมีแว่นคนสายตายาววางไว้ให้ยิ้มใส่ด้วยการ์ตูนก็มี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นิตยสารก็มีอ่ะฆ่าเวลากันไปได้กาแฟก่อนเดินทาง
ก่อนที่เราจะเจอพายุเข้า
นี่ ก่อนจะไปเข้า
เราเสียดายเราไม่ได้สั่งเวียนนาเราสั่งคาเฟ่โอเล่ธรรมดาเลย
กาแฟของเธอก็คือคาเฟ่โอเล่ปกติกินเวียนนาที่นี่
บอกว่าญี่ปุ่นเวียนนาอร่อยมาก
ของคุณพ่อแฟดามเหมือนเดิม ความที่เราสะสมแก้วเราจะสั่งแก้ว take away ตลอดนะครับ โคเมดาเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 1968 ที่เมืองนาโกย่า ร้านแรกที่เราไปกินนาโกย่าเนาะ
เพราะดีคือมันเปิดเช้าเปิด7 โมงเนี้ยแฟนเนี่ยส่วนใหญ่เปิด10 โมง
ใช่
แต่วันนี้เราจะรีบเข้าโตเกียวเนี่ยอย่างร้านเปิด7 โมงไม่ค่อยมี
โอเคงั้นเดี๋ยวไปโอ้เมื่อกี้เห็น
นี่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 
นี่โอ้โหมันบิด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 
พี่ลินกล้านั่งอย่างนี้ไหมล่ะ
โอ้พ่อไม่เอาละครับ
พี่ลินจะนั่งพี่ลินจะนั่งพี่ลินจะนั่ง
นี่
ไงเมื่อกี้
roller coaster เมื่อกี้คือถ้าไปมันไม่ใช่แค่มันสูงและชันมันดิ่งลงมาแล้วมันควงด้วยเพราะว่าอ้วก <laughs> เพราะอ้วกแน่นอนไส้เซยไปหมดแน่ๆ
พี่ไม่อ้วก
พี่ลีนทำไมอ๋อพี่ลีนชอบเหรอ
แต่คุณพ่อน่าจะมันกว่าเพราะคุณพ่อกลัว
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเตรียมตัวเขาตระหนักเขาป้องกันแต่เขาไม่ตระหนกภัยพิบัติเขามี
เขาตระหนัก
ด้านหนักแต่ไม่กระดก
ทุกปีจะลูกใหญ่ลูกเล็กเขาก็เตรียมตัวเพราะนั้นการ forecast ยิ่งใกล้ยิ่งแม่นตอนนี้ track เนี่ยมันตรงเข้าโตเกียวแน่นอนคนก็เริ่มเตรียมตัวตุนน้ำตุนอาหารกันไป
เคส การฟอเคส
ดูดิดูดิเคลื่อนตัวเร็วมากอ่ะเธอ
ไปข้างหน้า
เออแม่งมันแบบเคลื่อนเร็วมาก
ถึงแล้วเรียบร้อยทุลักทุเลเล็กน้อยเข้าเมืองหลวงแน่นอนว่าต้องเสียตังค่าจอด แต่นี้ที่เราจอด drop กระเป๋าก็เลยจอดตรงนี้นะครับจอดแวบๆเดี๋ยวเรารถไปคืนละคืนรถเร็วขึ้น1วันนะครับ เราก็ถามทาง front แล้วแหละว่าพายุพรุ่งนี้เป็นยังไงไต้ฝุ่นเขาบอกว่าถ้า stay inside ก็ safe นะอ่ะไปเราก็เดินทางกัน เราก็หาโรงแรมเจอแบบทุลักทุเลแล้วก็ตอนที่เลือกโรงแรมเนี่ยเลือกโรงแรมที่ใกล้ที่คืนรถก็เป็นเครือ My Stay เพราะเราก็พักอยู่ประจำนะครับ คราวนี้มาอาซากุสะเนี่ยมันก็มีนิปปอนเรนทาคาอยู่ใกล้ๆขับมาประมาณสัก100 เมตรเจอเลยนะครับก็เอารถมาคืนนี่ครับ เราเช่าที่นาริตะนะครับแต่มาคืนที่อาซากุสะเนี่ยมันก็จะมีเป็น service charge เป็นการชาร์จเล็กน้อยนะครับว่าคืนผิดที่ ก็ราคาหนึ่งไม่แพงมากดีกว่าเราไปคืนที่นาริตะแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าเข้ามาส่วนน้ำมันเนี่ยเติมคืนเข้าเต็มถังไม่อยากเติมหรือไม่มีเวลาเติมหรือหาปั๊มไม่ได้ก็เขาก็จะชาร์จเข้าไปเล็กน้อยแต่แนะนำว่าขับรถที่โตเกียวยากค่อนข้างยากเลยเพราะว่า มันไม่ได้เป็นบล็อกมันจะเป็นบางที4แยก5แยกเลี้ยว sharp turn นะครับถ้าตาม GPS ไม่ทันมีหลงนี้เรามาคืนรถเร็วหนึ่งวันเราเลยขอต่อรองเรื่องของการคืนเงิน
แต่นี่นะคะ
พนักงานพูดไทยได้ก็เลยสบายหน่อยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับโอเคเพราะว่าไต้ฝุ่นเราก็เลยต่อรองเขาสรุปก็คือคืนรถเร็วหนึ่งวันก็ได้เงินคืนมาเรียบร้อยเป็นเงินสด
จ่ายเป็นธนาคารนี้ วันนี้ยังไปกินซ่าไป อาซากุสะได้ใช่ไหมคะ
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่วันนี้เดี๋ยวคืนรถแล้ว
วันนี้น่าจะไม่เป็นไรนะครับ
วันนี้โอเค
เดี๋ยวไป นั่งรถไฟไปพวกอาซากุสะอะไรอย่างเงี้ยยัง safe ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
safe ไหม
แล้วอันตรายมากไหมถ้าอยู่ใน hotel stay in hotel โอเคไหมช่วงไต้ฝุ่น
อีกก็อยู่ไม่รู้ไม่เป็นไรครับ
Don't go outside
อ๋อไม่ต้องไปนะครับ
ไม่ต้องออกไปอ๋อทำไมพูดภาษาไทยได้ครับ
อ๋อผมมีแฟนคนไทยครับเขาอยู่เมืองไทย
อ๋ออยู่เมืองไทย
น่าจะย้ายไปปีหน้าไปกรุงเทพครับ
อ๋อจะไปอยู่กรุงเทพปีหน้า
อยู่ไหมคะ
เคยทำงานที่กรุงเทพประมาณ2 ปีนะครับ
พวกเราโชคดีที่ได้เจอ
อ๋อจุดอย่ามาหาตาครับ
ยามาฮาตะซัง ไม่แนะนำให้ขับรถในเมืองเพราะว่าค่าที่จอดแพงมาก แพง
โอเค
นั่นแหละก็ทำดุลลานะทำดุลลา
อ่ะไป
บ๊ายบายขอบคุณมากครับ บายจิ๊บจิ๊บจิ๊บ อันนั้นคือตึกอาซาฮี แล้วก็โตเกียวทาวเวอร์ เนี่ยเดินตรงไปนิดเดียวก็เจอร้านโอริกามิอาซากุสะ
คนเป็นมุสลิม
ใช่เขาใส่ชุดกิโมโนด้วย เดินมาอยู่ดีๆมาเจอร้านฮาลาลราเมงเฉย 11 a.m. to 11 p.m. right?
Yes
Yeah.
ただ明日はハリケーン。
Oh, hurricane for tomorrow.
オールハラ。
Oh, ฮาลาลูเนาะฮาลาลทั้งหมดเลย โอเค I'll be back. I'll be back.
โอเค
นี่โอ้น่ากินนะเนี่ยดูดิเดี๋ยวมาเจอกัน Thank you. ありがとうございますใกล้อาซากุสะ metro นั้นทำดิลาอาซากุสะถึงว่าไงแหล่งมุสลิมพักกันเยอะขึ้นเยอะเพราะว่าร้านมุสลิม friendly เริ่มเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะเนี่ยมาเปิดเพิ่มอีก 3-4 ร้านเลยนะเนี่ย พอดีรู้จักกับตัวคนที่เขาทำ Food Diversity นะเขาส่งตัว location มาให้นี่มันมี bento ฮาลาลมันจะมีเมนูอยู่ 3 อย่างนะครับเกี๊ยวด้งตัวเนี้ยอร่อยสุด 138 เยนรวม VAT ก็ 689 ตีว่า 200 กว่าบาทสปาเกตตี้คือเขามี 3 อย่างนี่แหละมีเกี๊ยวด้งมีสปาเกตตี้นะและอีกอันก็จะเป็น butter chicken curry
แต่ว่าเราเอาไปเพราะมันเหลืออยู่แค่เนี้ยนะ
มันเป็น frozen เดี๋ยวซื้อไปสัก4กล่องแล้วกัน
อืม
โอเคนะครับภารกิจตามหาตัว bento ฮาลาลก็เจอเรียบร้อยตอนนี้ข้างหลังเราก็คือประตูสายฟ้านะครับวัดอาซากุสะ ข้างหลังปุ๊บเดินข้ามถนนมาเลยมีเซเว่นอยู่สาขาเดียวตรงนี้เลยนะครับ คือเห็นหน้าคุ้นๆเดินสวนไปเซเว่นตรงนี้นะครับ มีป้ายโฆษณานี่ฮาลาลเบนโตะขายนะครับเรียบร้อยเราก็ซื้อแบบ frozen นี่แหละเพื่อกลับไปตุนไว้ที่โรงแรมนะครับเป็นเสบียงมีเมนูอยู่3แบบแต่กิวด้งอ่ะเด็ดสุดที่เขาว่ากันเดี๋ยวจะไป Rogers Supermarket อันนี้ก็จะขายของฮาลาลเยอะ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอ Rogers Supermarket เข้ามา2ตรอกทางด้านซ้าย Rogers นี่ไง
นี่ฮาลาลฟู้ดอ๋อเห รอ
Delicious Halal Food Turkish IT
ไอฟุกุเมื่อกี้ที่เราได้แหละแต่ไม่เราไม่เคย
Fresh Daifuku แป้งพาราทาพาราตะ นี่ ฮาลาลุ
อ๋อนี่เหรอเอาอ่านว่าฮาลาลูเหรอนี่เหรอฮาลาลู
ใช่ฮาลาลุ
อ๋อเหรอ
เธอ
เออจริงเหรอ
สามีเธออ่านได้ไม่รู้
จริงเปล่าพี่บ
<laughs>
ง
จริงมั้ง
ถามเขาไหมเดี๋ยวเราเดินไปถาม
ไปถามเลยฮาลาลุ ได้ครีม green tea ไดฟุกุคาเฟ่โอเล่อ่ะกูไปลองโห
เออ
แข็งโป๊กเลย
เออชาเขียวไม่ซื้อแล้วได้แถมมา
อาจจะเขียนไม่ซื้อมีรส mango อ่ะอันนี้ไม่น่าเฮ้ยแต่ว่ามาญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องนี่เห็นว่าไม่ค่อยมีของด้วย
ไม่เอาไม่เอา
นี่สตรอเบอรี่
อะไร เอาเหรออ๋อโอเคโอเค
สตรอเบอรี่เอาไปอย่างละอันนะเนาะสปาเกตตี้นะครับ ข้าวหน้าเนื้อ
ค่อยเลย
เป็น <laughs> ของเขาพัง เป็นข้าวหน้าเนื้อแล้วก็เป็นข้าวแกงกะหรี่อันนี้เราซื้อไปตุนมาแล้วนะครับไปคิดตังค์เดี๋ยวไปลองกินดูเป็นไงแต่ตอนนี้แข็งโป๊กมากเลย
อืม เออแล้วดูนี้ดู
ทางออกนะครับก็มีนี่
เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นตระหนักข้างในมีอีกนะก็
ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูไอ้นี่เนี่ยนะพ่อเจอครั้งแรกเมื่อ3
มีบ้าง
ปีที่แล้วจำได้ซื้อกลับไปบ้านเลยกินมันไปเลยมันก็ยังคงอยู่นะแต่เริ่มทำแพ็กเกจใหม่นี่เป็นแพ็กเกจแบบ3แบบ red pepper seaweed แล้วก็วาซาบิอร่อยนะเป็นข้าวพองอ๋อนี่ไงเต็มไปหมดเลย Made in Japan ด้วย ใช่ไหม
อ๋อ ขนม
ใช่ไหมเนี่ย
เป็นฟรี อะไรอ่ะคินาโกะสวีท เป็นขนมญี่ปุ่นนะเนาะ
นี่ก็เป็นโมจิ sweet with soy flavor เป็น salt แล้วก็ candy อันนี้ no pork no alcohol นะครับอาจจะไม่ได้ใบ cer แต่ถ้าเป็นโมจินี่ได้มาจากฮาลาล Nippon Asia Halal Association อันนี้ก็ cer ร้านอาหารหลายร้านอยู่นะครับ Give him five thank you bye bye จะไปกันต่อจะไปสนอง need แม่คือแม่เนี่ยเขาสายมูจิมากจะมาดูโรงแรมมูจิอยู่กลางกินซ่านะครับเป็นโรงแรมเปิดใหม่ของมูจิไม่ไปพักแต่ขอไปสูดกลิ่นนะครับเดี๋ยวตามมาได้เลยครับ กินซ่าไลน์ เราจะไปกินซ่ากันโรงแรมมูจิสถานีกินซ่าเราเดินเดินเนี่ยมุสลิมเยอะมากเลยอาซากุสะเยอะ
ใช่
เอาง่ายว่าผมบินมา10 ปีเยอะเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะมาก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 เลยละกัน
เนี่ยขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อะไร
ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์สวนกัน G09 เราอยู่ G19 ในที่สุด มูจิช็อปกินซ่านะครับ สาขาที่มีโรงแรมอยู่ด้วย ใครจะนั่งจิบกาแฟกับพ่อบ้าง
คือใครจะนั่งกินอะไรโกโก้กับพ่อป่ะ
ชั้นอะไรคะ
ชั้นหนึ่ง
แท็กฟรีชั้น4มูจิโฮเทลชั้น 6
โอ้แต่เราต้องกะเวลานะเราก็เป็นห่วงเหมือนกันกลัว